วันนี้พามาดูการเตรียมอาหารก่อนถ่ายรายการปัญญา ห้า ดาวนะครับ ปกติในจอเนี่ยเราจะเห็นการเตรียมอาหารครบแบบสำเร็จรูปใช่ไหมฮะ แต่เราไปดูกันฮะว่าก่อนเข้ารายการเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างครับ อันดับแรกฮะเราต้องเดินไปที่สตูก่อนฮะไปไปดูด้วยกัน อันนี้ไม่ใช่สตูถ่ายรายการนะครับ แต่เป็นสตูที่เอาไว้เตรียมอาหารรายการปัญญา ห้า ดาวเลยครับ อย่างแขก อี พี นี้ก็จะเป็นของเล็กหงโภชนานะครับ โอ้โหดูปลาครับตัวเบิ่มๆเลย อันนี้ร้านอะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ร้านเล็กหงโภชนาค่ะ
ที่นี่มีอะไรเด็ด
ของเราเป็นเรื่องปลาที่เด็ดครับผม สูตรอาหารที่เราคิดประยุกต์ขึ้นมาจากอาหารจีนนะครับ ก็เป็นอาหารจีนที่วัยรุ่นทานได้ไม่น่าเบื่อ
มีตัวอย่างอาหารไหมครับ มีเช่นอะไรบ้าง มีเมนูอะไรบ้าง
นี่เลยกำลังทำกันอยู่นี่จะเป็นซาซิมิปลาไทยเลยครับกำลังแล่กันอยู่
ชุดมังกรแดง
ชุดมังกรแดงก็จะมีเป็นน้ำซุปข้าวต้มปลากับน้ำซุปบ๊วยคู่กันครับ
ซุปบ๊วย
จากนั้นเมื่อถึงคิวใกล้ถ่ายครับ ทีมงานก็จะมาวางวัตถุดิบเป็นโซนๆครับ ร้านนี้ที่เด็ดที่ปลาครับลองดู เด็ดแค่ไหนเนี่ยลองดูพี่เจแปนนะครับ อื้อหือยัง ดูพี่แกยังไม่หยุดเลยนะ
โหอร่อยจริง มันหอมอะมันหอมน้ำซุปแล้วก็ตัวปลาเนี่ยนุ่มสดอร่อยมาก
การทำรายการเนี่ยอาหารเนี่ยก็จะชิมเพื่อให้ให้ได้รสชาติครับ ไม่ใช่กินเอาอิ่มโอ้นี่กินจริงกินจัง
ใส่ถุงอันนี้ใส่ถุงเดี๋ยวใส่ถุงแยกแยก
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ
แยกน้ำแข็งด้วยแยกน้ำแข็ง
ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ใส่ถุงเออไม่ใช่เจแปนครับปัญญาก็ต้องใส่เหมือนกัน
นี่ครับก็หนึ่งในเบื้องหลังรายการปัญญา ห้า ดาวนะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรหรือตามติดใครเนี่ยพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ